รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
เตรียมพบกับเทศกาลดนตรีระดับโลก Summer Sonic Bangkok สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ ถือเป็นโอกาสดีนะคะ และทางรัฐบาลไทยต้องขอบคุณผู้ก่อตั้ง Summer Sonic และรัฐบาลญี่ปุ่นค่ะ ที่ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของไทยสำหรับการจัดงานเทศกาลดนตรีดังกล่าว ซึ่งจะเป็นโอกาสสำคัญสำหรับศิลปินไทยที่มีหัวใจรักดนตรี เพื่อให้สอดแทรกความเป็นไทย แสดงออกให้ชาวโลกได้รับรู้ค่ะ รัฐบาลไทยได้สนับสนุนงาน Summer Sonic Bangkok สองพันยี่สิบสี่ ให้ประสบความสำเร็จและกลายเป็นบ้านหลังที่สองอันอบอุ่น เชิญชวนพี่น้องชาวไทยและชาวต่างชาติทั่วโลกเข้าร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งจะมีศิลปินกว่า ยี่สิบ วงตลอดการแสดง สอง วันเต็มนะคะ ก็ขอส่งกำลังใจให้ศิลปินไทยและศิลปินต่างชาติในการแสดงผลงานที่ยอดเยี่ยมครั้งนี้ และเชื่อมั่นว่าการจัดงานครั้งนี้จะพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยให้เป็น World Event Destination ได้อย่างแน่นอนค่ะ